อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ นี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่จ๋าสนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋า แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันยามเย็นนะคะพี่พี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาเลยค่ะ พบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่อ่ะนี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าหนึ่งเป็นพระคงเนื้อดินค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ พระคงเนื้อดินหมายเลขที่หนึ่งค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งค่ะ พระคงเนื้อดินค่ะอ่ะหมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะพี่พ่อฉุยปีสองพันห้า เอ่อ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้าหูเชื่อมค่ะ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่เหรียญหลวงพ่อฉุยหูเชื่อมค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่หมายเลขที่สองค่ะ อ่ะหมายเลขที่สามเป็นชินราชหลวงปู่เผือกค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นชินราชหลวงปู่เผือกค่ะ เนื้อหามาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ ชินราชหลวงปู่เผือกนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่นี่เป็นหมายเลขที่สามชินราชปู่เผือกสามร้อยบาทค่ะพี่ๆที่ถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขได้เลยนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่จ๋าพ่อแดงยานวิลาศปีสองพันห้าร้อยสามค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามนะคะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สี่เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นพระปิดตาปู่โต๊ะพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่จ๋าเป็นปิดตามาในเลี่ยมนะคะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ปิดตาปู่โต๊ะหมายเลขที่ห้า สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่หกนะคะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่จ๋าอ่ะมีเอ่อแร่ดอกมะขามโชว์ประปรายนะคะพี่จ๋าพระเนื้อดินหลวงพ่อปานหมายเลขที่หกค่ะด้านหลังมีอักขระลายยันต์ค่ะพี่หมายเลขหกแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ รอยอุดผงเก่าๆด้านบนนะคะพี่จ๋าอ่ะเนื้อดินพ่อปานหมายเลขที่หก สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะพี่ด้านหลังเป็นพระศรีวลีค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสมเด็จหลวงพ่อกวยหลังศรีวลีสามร้อยบาทนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่สมเด็จหลังศรีวลีหมายเลขเจ็ดค่ะอ่ะหมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าแปดเป็นเอ่อ พระลีลาหลวงพ่อกวยนะคะพี่เขาเรียกว่าศรีวลีเนาะพี่เนาะพระศรีวลีหลวงพ่อกวยเนื้อผงนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่อ่ะองค์นี้เป็นหมายเลขที่แปดค่ะ พระศรีวลีหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ อ่ะหมายเลขที่เก้าค่ะพี่นี่ค่ะอันนี้ก็เขาเรียกยังไงอะพี่แม่บ้านก็เรียกไม่ถูกค่ะ อ่ะหมายเลขที่เก้านะคะพี่จ๋านี่เป็นขุนแผนนะคะพี่ขุนแผนชมตลาดหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะนี่เป็นหมายเลขเก้าค่ะพี่ขุนแผนชมตลาดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยค่ะเก่าสวยหมายเลขที่เก้าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะนี่เป็นหมายเลขเก้านะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่เหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะอ่ะเหรียญหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะคะพี่จ๋าสภาพใช้ค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบค่ะ สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะอ่ะถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ใต้ฐานมีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมใต้ฐานจานเก่าสวยค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสองค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดปีศูนย์แปดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่ ปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบสองค่ะสิบสามเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าโอ้เนื้อหาองค์นี้นะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ นี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขสิบสามนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ พี เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่อ่ะนี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขสิบสาม สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะพี่พ่อแดงโบสถ์ลั่นนะคะเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะคะพี่อ่ะแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่เอ่อสิบสี่นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบห้าค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่จ๋าปีหนึ่งเจ็ดค่ะ หนึ่งเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่เลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะแม่บ้านไม่แน่ใจว่าเป็นพศหนึ่งเจ็ดหรือเปล่านะคะพี่จ๋าอ่ะเหรียญหลวงปู่ทิมเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะอ่ะสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า พ่อเงินเก่าสวยหมายเลขสิบหกค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบหกนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะหมายเลขสิบหกนะคะพี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าห่วงด้านบนมีร่องรอยการขาดออกไปแบบนี้ค่ะพี่ สภาพใช้นะคะ เก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินสามร้อยบาทค่ะสิบแปดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเทศวัดโคกช้างรุ่นแรกนะคะพี่นี่ค่ะเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่หลวงพ่อเทศค่ะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่จ๋า สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเทศนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้า เป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นเอ่อรูปเหมือนพระธาตุพนมนะคะนี่ค่ะพี่อ่ะองค์สีดำๆนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงองค์สีดำพระสมเด็จนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะพี่ด้านหลังเป็นพระธาตุพนมค่ะพี่จ๋าอ่ะแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบค่ะพี่ ยี่สิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะพี่จ๋าหูเชื่อมค่ะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรค่ะพี่เก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดเป็นจอบหลวงพ่อปไหลสภาพใช้ค่ะพี่เก่าแบบนี้เลยค่ะอ่ะเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบสองเป็นพระเปิมนะคะพี่จ๋าพระเปิมเนื้อดินเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋ารบกวนพี่ๆแจ้งตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะนี่เป็นพระเปิมนะคะพี่จ๋าพระเปิมหมายเลขยี่สิบสอง สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่อ่ะยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะคะพี่จ๋าพ่อพริ้งสองสี่แปดสามค่ะพี่พ่อพริ้งหูเชื่อมสภาพเก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพริ้งแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่นี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าเหรียญเสมาปู่เอี่ยมปีหนึ่งห้านะคะพี่สภาพนี่ก็ผ่านการใช้งานค่ะพี่จ๋าเสมาปู่เอี่ยมปีสองพันห้าร้อยสิบห้า สิบสี่ สิบห้าอยู่ประมาณนี้นะคะพี่อ่ะแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ยี่สิบห้าเป็นพระกิ่งเก่าค่ะพี่จ๋ากิ่งเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่พระกิ่งค่ะ พระกิ่งนะคะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขยี่สิบห้านะคะพี่พี่สามร้อยบาทค่ะยี่สิบหกเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะพ่อทาเก่าสวยนะคะพี่เหรียญหล่อเก่าสวยหลวงพ่อทาค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลขยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะปิดตาเนื้อผงหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ ปิดตาเนื้อผงหลวงปู่สุขค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นี่เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะอ่ะยี่สิบแปดเป็นหัวเลดหลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋าเลดหลวงพ่อรวยค่ะพี่มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อรวยนะคะพี่ วัดตะโกนะคะพี่จ๋าปีห้าหกค่ะรุ่นชนะจนนะคะพี่อ่ะหัวเลดหลวงพ่อรวยสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะพี่ อ่ะ เหรียญหลวงปู่ขาวนะคะพี่จ๋าปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหูเชื่อมค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขสามสิบค่ะพี่สามสิบเป็นหลวงพ่อผาดนะคะพี่จ๋าพระเนื้อดินหลวงพ่อผาดขี่สิงห์นะคะพี่พ่อผาดเก่าสวยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะอ่ะหลวงพ่อผาดนะคะพี่จ๋าด้านบนมีร่องรอยการอุดนะคะพี่เนื้อดินพ่อผาดด้านบนอุดผงเก่าๆสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่อ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่สมเด็จเก่ามีคราบกรุค่ะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้นะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะนี่เป็นหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะสามสิบสองเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าแตกลายงาพิมพ์เส้นได้นะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสองค่ะแตกลายงานะคะพี่จ๋า พิมพ์เส้นได้เก่าๆค่ะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าอ่ะสามสิบสามค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าอ่ะนี่นะคะพี่องค์นี้เป็นหมายเลขสามสิบสามค่ะ เก่าสวยค่ะพี่พี่ๆที่ถูกใจสนใจสามารถแจ้งปิดตามหมายเลขกันได้เลยนะคะพี่นี่ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะติดต่อกันเข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการค่ะอ่ะหมายเลขสามสิบสี่ค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่สานีค่ะ เก่าสวยนะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสี่ค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่หมายเลขที่สามสิบสี่ สามร้อยบาทค่ะอ่ะสามสิบห้าค่ะพี่จ๋านี่ค่ะเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่โอ้ยเก่ามากค่ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะอ่ะสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบห้าค่ะพี่เก่าสวยนะคะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าแจ้งปิดตามหมายเลขนะคะพี่ต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยจ้า นี่นะคะพี่หมายเลขสามสิบหกเป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะพี่ เก่าสวยเลยนะองค์นี้ค่ะพี่จ๋าพระหูยานเนื้อชินค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพระหูยานเนื้อชินหมายเลขสามสิบหกค่ะอ่ะสามสิบเจ็ดนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเรกค่ะพี่จ๋านี่ค่ะสร้างวัด สร้างวิหารวัด หนองทรายนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์อดิเรกนะคะพี่สองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะนี่ค่ะพี่จ๋ามาเป็นกล่องแบบนี้นะคะพี่อ่ะเปิดค่ะพี่จ๋าเปิดไม่ออกพี่อืดโอ้โหแน่นมากเลยพี่อ่ะ เหรียญหลวงพ่อดิเรกนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะพี่ นี่นะคะมาในกล่องค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะมาในกล่องค่ะสามสิบแปดเป็นตะกรุดนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่ตะกรุดพอกด้วยเขาเออเขาบอกว่าเขาพันด้วยหนังเสือนะคะพี่มาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าอ่ะ ตะกรุดเก่านะคะพี่พันด้วยหนังเสือแบบนี้นะคะพี่จ๋าแล้วเหมือนมีการลงรักไว้อะค่ะพี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความยาวนะคะพี่ ความยาวประมาณสี่นิ้วค่ะพี่จ๋านี่นะ อ่ะประมาณนี้นะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้าหนึ่งห้า แปดศูนย์หกห้า ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่สนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า